นี่คือมนุษย์ที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ จนใครเห็นก็ต้องอึ้ง ตั้งแต่ชายที่โดนเตะกล่องดวงใจแต่ไม่สะทกสะท้าน ไปจนถึงชายที่กินได้ทุกอย่าง ตั้งแต่จักรยานไปยังเครื่องบินรบ ซึ่งความสามารถของแต่ละคนจะชวนทึ่งขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน ชายที่มีความอดทนสูงที่สุด นี่คือเคอร์บี้รอย ชายผู้มีความอดทนต่อความเจ็บปวดที่สูง จนแทบจะไม่รู้สึกอะไรจากอาการบาดเจ็บทางร่างกายเลยทีเดียว เขาสามารถรับแรงกระแทกในจุดที่บอบบางที่สุดได้ โดยไม่แม้แต่จะสะดุ้งเลย จุดที่เขาโดนนั้นถ้าเป็นคนปกติคงลงไปนอนกับพื้นแล้ว โดยเคอร์บี้โด่งดังขึ้นมาจากการที่เขายืนรับการโจมตีตรงลำคอ แล้วทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ที่ช็อกกว่านั้นก็คือ เขายกระดับความบ้าบิ่นขึ้นไปอีกขั้น โดยการจ้างนักสู้ MMA ที่ผ่านการฝึกมาอย่างดี ให้เตะเขาที่กล่องดวงใจของเขาแบบเต็มแรง และนักสู้คนนี้ก็ไม่ได้ออมแรงเลย แรงที่กระแทกเข้าไปนั้นมากเกือบ 1,000 ปอนด์ตรงจุดที่อ่อนไหวที่สุดของร่างกาย ฟังแล้วแทบไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีใครกล้าทำแบบนี้จริงๆ แต่เคอร์บี้นั้นสามารถทำได้ และน่าจะเป็นคนเดียวในโลกที่พอเจอความเจ็บปวดแล้วยังยิ้มออกมาได้หน้าตาเฉย Mister Eat All มิเชลโลติโตหรือที่รู้จักกันในชื่อ Mister Eat All มนุษย์ผู้กินได้ทุกอย่าง และเชื่อเถอะครับว่าเขาใช้ชีวิตสมกับชื่อนี้สุดๆ และที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะเขามีกระเพาะที่กดแรงราวกับยอดมนุษย์ สามารถย่อยโลหะได้เกือบ 1 กิโลกรัมต่อวัน ตลอดชีวิตของเขารายงานบอกว่าเขาเคยกินตั้งแต่จักรยาน รถเข็นของในซูเปอร์มาร์เก็ต โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ ไปจนถึงสกีคู่หนึ่งเลยทีเดียว พอนึกภาพตามแล้วห้องน้ำของเขาน่าจะเคยเจออะไรมามากเลย แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะมื้อที่ใหญ่ที่สุดของมิเชล ก็คือการกินเครื่องบินโดยสาร Airbus SSNA ทั้งลำ ซึ่งเขาใช้เวลากินไปนานถึง 2 ปีเต็ม และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ สุดท้ายเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เขากินเข้าไป นักปีนเขาตาบอด ลองจินตนาการดูสิครับ ว่าถ้าต้องเอาชนะอุปสรรคที่เราเองนั้นยังมองไม่เห็นเลย มันจะเป็นยังไง แต่สำหรับเอริกไวไมเออร์เขาไม่ต้องจินตนาการอะไรทั้งนั้น เพราะนี่คือสิ่งที่เขาทำจริงๆ เอริกไม่ใช่แค่นักปีนเขาธรรมดา โดยในตอนอายุ 4 ขวบนั้น เขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคที่หายากชื่อว่า retinoschisis ซึ่งทำให้เขาตาบอดสนิทเมื่ออายุได้ 13 ปีสำหรับคนทั่วไปนี่อาจจะเป็นเรื่องที่สิ้นหวัง แต่สำหรับเอริกแล้ว ไม่มีอุปสรรคไหนที่เขาจะเอาชนะไม่ได้ แม้ว่าจะตาบอดสนิท แต่ก็ไม่อาจหยุดเขาจากการพิชิตภูเขาสูงชันได้เลย เขาทำทุกอย่างด้วยการใช้ประสาทสัมผัสเพียง 4 อย่างที่เหลือ แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ เขาสามารถพิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดบนทุกทวีปทั่วโลก และในปี 2001 เขายังปีนขึ้นไปสูงกว่า 8,800 เมตร จนกลายเป็นคนตาบอดคนแรกในประวัติศาสตร์ที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้สำเร็จ เรียกได้ว่าเอริกคือนักปีนเขาผู้ไร้เทียมทานอย่างแท้จริงเลย Kevin Richardson หลายๆ คนคงจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์เราจะสามารถสื่อสารหรือเข้าใจภาษาสัตว์ป่าได้ ยกเว้นเพียงแต่ Kevin Richardson ชายระดับตำนานที่ได้รับฉายาว่า Lion Whisperer หรือผู้สื่อสารกับสิงโต ซึ่งเขานั้นสามารถพูดคุยกับสิงโตในแอฟริกาได้เกือบทุกตัว โดยไร้ภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้น สิงโตนั้นคือราชสีห์แห่งป่า พวกมันคือสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีแห่งแอฟริกา พวกมันมีทักษะการล่าเหยื่อที่แข็งแกร่ง น่าหวาดกลัวจนแทบไม่มีมนุษย์คนไหนกล้าเข้าไปเผชิญหน้ากับมัน ยกเว้นก็แต่เควินที่เดินเข้าไปหาพวกมัน เหมือนกับมันเป็นแค่แมวตัวหนึ่งเท่านั้น ช่างภาพที่ติดตามเข้ามาก็ต้องคอยอยู่ในรถ หรืออยู่ในสถานที่ปลอดภัย เพื่อถ่ายภาพอันสุดประทับใจที่เควินมีต่อสิงโต และไม่ได้มีเพียงแค่สิงโตเท่านั้นที่เควินสามารถพูดคุยหรือหยอกล้อกันได้ สัตว์ป่าจากแอฟริกาอีกชนิดหนึ่งที่เห็นเควินเป็นเพื่อน นั่นก็คือไฮยีน่านั่นเอง ซึ่งเควินนั้นสามารถเล่นกับไฮยีน่าได้แทบทุกตัวไม่แพ้สิงโตเลย Master zhou พระกลุ่มหนึ่งในทิเบตนี้เลือกที่จะหนีจากความวุ่นวายของโลก เพื่อฝึกฝนวิทยายุทธกังฟู และการควบคุมลมปราณจนสามารถสร้างพลังงานความร้อนมาไว้ในจุดใดจุดหนึ่งของร่างกายได้ แต่ Master zhou หรือปรมาจารย์จูท่านนี้สามารถพัฒนาทักษะที่น่าทึ่งนี้ให้เหนือขั้นขึ้นไปอีก โดยเขานั้นสามารถรวบรวมความร้อนมาไว้ที่มือ และว่ากันว่ามันสามารถรักษาอาการเจ็บปวดได้โดยการวางมือบนร่างกายของผู้ป่วยเท่านั้นเอง และเมื่อปรมาจารย์จูถูกขอให้สาธิตความสามารถเหนือมนุษย์นี้ เขาจึงได้เอาดินเหนียวมากำไว้ในมือ และทำให้มันแห้งจนกลายเป็นผุยผง หรือแม้แต่กระทั่งทำให้น้ำธรรมดานั้นร้อนจนเดือดได้ เขาเชื่อว่าพลังของเขาเป็นผลลัพธ์ของการฝึกฝนลมปราณและการเพ่งสมาธิไปที่ฝ่ามือ ซึ่งความร้อนบนฝ่ามือของเขานั้นมีความร้อนสูงถึง 94 องศาเซลเซียส และแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้เลยว่า พลังงานความร้อนนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง ชายที่ตัวอ่อนที่สุดในโลก อเล็กซี่ โกลอโบโรตโก ชายผู้ได้ชื่อว่ามีความยืดหยุ่นที่สุดในโลก และไม่แน่คำว่าตัวอ่อนอาจจะน้อยเกินไปสำหรับเขา เพราะตั้งแต่เด็กเขาได้ไปดูละครสัตว์กับแม่ อเล็กซี่ก็ตัดสินใจว่าจะอุทิศทั้งชีวิตให้กับการเป็นนักกายกรรมตัวอ่อน และเขาก็เหมาะสมกับเส้นทางนี้จริงๆ ไม่ใช่แค่การบิดร่างกายให้เป็นรูปร่างแปลกๆที่มนุษย์ปกติทำไม่ได้ แต่เขายังสามารถทำสิ่งที่ไม่น่าเชื่อได้ อย่างเช่น การผูกตัวเองจนม้วนเป็นปม เรียกได้ว่ามันคือการพาความยืดหยุ่นทางร่างกายไปสู่ระดับที่สูงกว่าที่ใครจะจินตนาการได้เลย Dean Karnazes ดีนนั้นเป็นนักวิ่งทางไกลชาวอเมริกัน ซึ่งพลังพิเศษที่เขามีนั้น ก็คือเขาสามารถวิ่งมาราธอนได้ 50 รายการใน 50 รัฐ ภายในเวลา 50 วัน นอกจากนั้นเขายังวิ่งเป็นระยะทาง 350 ไมล์ หรือราวๆ 563 กิโลเมตร ภายในเวลา 3 วันติดต่อกัน โดยไม่ได้นอนหลับหรือหยุดพักเลย ผลการทดสอบพบว่าในคนปกติแล้วหลังจากการวิ่งมาราธอน กล้ามเนื้อจะได้รับความเสียหายประมาณ 2,400 CPK แต่สำหรับดีนแล้วพบค่าความเสียหายเพียงแค่ 447 CPK เท่านั้น หลังจากที่ผ่านการวิ่งมาราธอนมาถึง 25 รายการ ผลการทดสอบยังพบอีกว่า นอกจากกล้ามเนื้อของเขาจะเสียหายน้อยกว่าคนปกติทั่วไปแล้ว มันยังปรับตัวให้เคยชินกับการวิ่งจนในที่สุดก็ไม่เกิดความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกเลย หรือสรุปได้ว่าถ้าเขาวิ่งไปเรื่อยๆ ด้วยความเร็ว 7-10 นาทีต่อไมล์จะทำให้เขาวิ่งโดยไม่ต้องหยุดพักไปตลอดชีวิตเลยทีเดียว Isao Machii Isao Machii นั้นคือชาวญี่ปุ่นที่มี reflex หรือปฏิกิริยาตอบรับยอดเยี่ยม มีประสาทสัมผัสไวเกินมนุษย์ทั่วไป และเขาก็ใช้ความสามารถนั้นในการตัดสิ่งต่างๆ ด้วยดาบซามูไรนั่นเอง เขาสามารถตัดสิ่งของเล็กๆ ให้ขาดครึ่งได้ เขายังสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวของสิ่งที่พุ่งเข้ามาหาได้ อย่างเช่นลูกปืนที่พุ่งเข้ามาหา โดยใช้การสัมผัสแบบอื่นนอกเหนือจากการมองเห็น ซึ่งเป็นการประมวลผลการรับรู้ที่อยู่ในขั้นสูงขึ้นไปกว่ามนุษย์ปกติ หมายความว่าสมองของเขาสามารถประมวลผลสิ่งต่างๆ ต่างจากคนธรรมดาทั่วไป ทำให้เขาสามารถตัดสิ่งของที่พุ่งเข้ามาหาได้ด้วยความรวดเร็ว โดยใช้เพียงแค่ความรู้สึกไม่ใช่การมองเห็น ซึ่งเขาก็คือซามูไรตัวจริงที่หลุดออกมาจากอนิเมะของแท้เลย แฟรงค์ ริชาร์ด แฟรงค์ ริชาร์ด หรือแฟรงค์ แคนนอนบอล ริชาร์ด เขาคือชายผู้ไม่รู้จักความกลัว แม้จะถูกยิงด้วยลูกกระสุนปืนใหญ่เข้าตรงลำตัวก็ตาม ย้อนกลับไปในช่วงปี 1920 เขาเริ่มฝึกสภาพร่างกาย ให้ทนต่อแรงกระแทกหนักๆได้แบบเหลือเชื่อ ไม่ว่าจะถูกชน ถูกตีด้วยค้อนเหล็ก หรืออะไรก็ตาม ริชาร์ดก็ยังยืนหยัดได้ ผู้คนถึงขั้นกระโดดทับลงไปบนท้องของเขา เพื่อดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม และผลลัพธ์ก็คือ ไม่มีอะไรทำให้เขาอ่อนแรงลงได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นเขายังกล้าให้แชมป์โลกเฮฟวีเวทแจ็คแดมซี่ต่อยเขาที่ท้องแบบเต็มแรง และแน่นอนครับว่าเขาไม่เป็นอะไรเลย แต่สิ่งที่บ้าบิ่นที่สุดก็คือ ริชาร์ดยอมให้ยิงลูกกระสุนปืนใหญ่หนักเกือบ 47 กิโลกรัมใส่ตัวเอง และเขาทำแบบนี้วันละ2ครั้ง ในช่วงที่อาชีพการแสดงของเขารุ่งสุดๆ บอกได้คำเดียวว่าแฟรงค์คือรถถังมนุษย์อย่างแท้จริง ไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งไปกว่านี้แล้ว Concetta Antico ในดวงตาของเรานั้นจะมีเซลล์หนึ่งที่เรียกว่าเซลล์รูปกรวย เซลล์ที่มีไว้สำหรับการแยกแยะสีต่างๆที่เรามองเห็น โดยในคนปกติทั่วไปจะมีอยู่ด้วยกัน 3 เซลล์เท่านั้น แต่กับเธอคนนี้มันพิเศษยิ่งกว่า เพราะเธอมีอยู่ถึง 4 เซลล์เลยทีเดียว โดย Concetta Antico นั้นเป็นศิลปินในรัฐแคลิฟอร์เนีย ที่มีเซลล์รูปกรวยอยู่ถึง 4 เซลล์ ซึ่งทำให้เธอนั้นสามารถแยกแยะสีสันได้มากกว่าคนทั่วไปถึง 100 เท่า ลองคิดตามดูนะครับว่าใน 1 เซลล์สามารถแยกได้ราวๆ 100 เฉดสี แล้วพอมารวมกันก็จะสามารถแยกได้ 1 ล้านเฉดสี แต่เธอคนนี้ที่มีมากกว่าเรา 1 เซลล์ ก็เลยทำให้เธอนั้นสามารถแยกได้ราวๆ 99 ล้านเฉดสีเลยทีเดียว ซึ่งทำให้เธอนั้นเหมือนอยู่คนละโลกกับเราเลยก็ว่าได้ อย่างเช่น ในตอนที่เรามองสิ่งสิ่งหนึ่ง เราอาจจะมองเห็นแค่สีเดียว แต่สำหรับเธอมันมากกว่านั้น และอาจจะเคยเห็นสีที่เรานั้นไม่สามารถจินตนาการได้ ผู้เชี่ยวชาญยังเชื่ออีกว่ายังมีคนอื่นอีกที่เป็นเหมือนกับเธอคนนี้ ซึ่งมันอาจจะบ่งบอกถึงการวิวัฒนาการของมนุษย์ที่ข้ามไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือ มนุษย์ที่มีความสามารถแบบเหนือมนุษย์ ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ